วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำผัดผักบุ้งค่ะ ค่ะ ก็จะมีผักบุ้งจีนค่ะ กระเทียม พริกจินดา ทุบให้แตกค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นพริกไทย น้ำเปล่าหรือน้ำซุปนะคะ ผงปรุงรสซอสปรุงรส ผงชูรส น้ำตาล ซอสหอยนางรม แป้งมันละลายกับน้ำค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ สับหยาบๆประมาณนี้ค่ะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ เป็นกระเทียมจีนนะ จากนั้นเป็นพริกจินดาค่ะ ใครจะนำไปโขลกหรือ นำไปปั่นก็ได้นะ แต่วันนี้เราจะแค่ทุบให้แตกก็พอ แตกก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนผักบุ้งให้เด็ดเอาแต่ยอดเขานะคะ ยอดอ่อนๆ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใส่พริกไทยค่ะ มากน้อยตามชอบ น้ำตาลค่ะ ผงชูรสค่ะ ใครไม่ชอบตัดออกค่ะ ผงปรุงรส ซอสปรุงรสค่ะ จากนั้นก็จะเป็นซอสหอยนางรมค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป รอให้กระทะร้อนค่ะ ให้น้ำมันร้อนเลยนะคะ ให้ควันขึ้นเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำเปล่าหรือน้ำซุปนะคะ ใส่ในผักบุ้งนะ ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ หลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วนะ ผัดไฟแรงค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่แป้งมันเล็กน้อยค่ะ ให้ความเงางามนะคะ นิดเดียวค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผัดผักบุ้งค่ะ ผัดผักบุ้งเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เอาไว้กินกับข้าวต้มหรือข้าวสวยร้อนๆนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ